มาขนาดไหน แม่งพอตัวว่ะ ตอนลุย เออเดี๋ยวกูกลับก่อนนะเว้ย บ๊ายบายเว้ย
เฮ้ย นายอ่ะอย่าทำร้ายต้นไม้ดิ เคยรู้บ้างไหมถ้าโลกเราไม่มีทรัพยากรป่าไม้จะเป็นยังไง
แล้วมันยังไงอะ
ฉันจะพานายไปดู
ถ้าเกิดทรัพยากรป่าไม้ลดลง น้ำก็จะเข้าสู่เมืองต่างๆ โดยไม่มีการหยุดยั้ง และในที่สุดน้ำก็จะท่วม และเกิดการแย่งชิงทรัพยากรจนเกิดเป็นวันอวสานโลกที่แท้จริง
รู้ไหมมันจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงมากมายมาก นกมันจะไม่มีที่อยู่ อาศัย รู้ไหมฝนมันจะไม่ตกต้องตามฤดูกาลจำไว้เด็กน้อย
จับแล้วก็จัมเบอร์ไง เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินเข้ามาเดี๋ยวกูสั่งเดินเข้ามา
ปิงขอ เร็ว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  ถ่ายอยู่ นี่อยู่นี่ตั้งอยู่เร็วเร็ว